ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ แม่ก็แล้วกัน
คุณแม่วรรณาค่ะ
<laughs> คุณแม่วนาฮะเดี๋ยววันนี้ขอชมพืชไร่หน่อยนะ
ว่าไงคะ ค่ะ
ผลไม้ด้วยพร้อม
ค่ะ
มีทุกอย่างเลยนะที่เห็น
มี
ใน
กะหล่ำปีมีแตงมีทุเรียนมีมะเขือเปราะ
แล้วอะไรอีก
มีสตอก็มีมะละกอก็มี
สตอก็มี มะละกอก็มีส้มโอก็มี
<laughs> มีหมด
โอ้โหแล้วก็
มะม่วงก็มีแต่ตัดไปแล้ว
มะม่วงก็มี
ทำเสาให้มันไม่ขึ้นเลย
แล้วก็เห็นไอ้นู่นเขาเรียกว่าพริกไทยใช่ไหม
พริกไทยค่ะ
พริกไทย
พริกไทยก็ไม่ดีแล้ว
โอ้ยมีทุกอย่างครบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เชิญ เชิญเชิญค่ะ <laughs> ได้จ้าดูเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวชมก่อนชมก่อนทุเรียนด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ
โอ้ ย เราไปดูกันครับ ว่าการทำเกษตรแบบหลายอย่าง การทำเกษตรแบบหลายอย่าง
แตงออกลูกแล้วก็มีนะอยู่หลังบ้านไปดูด้วยนะ
จ้า อ่ะเนี่ยมาดูการวิธีการปลูกแตงครับก่อน นะฮะก็คือช่วงหลุมก็ประมาณ1ศอกนะฮะความฟ้างก็ประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรยี่นะฮะตะข่ายดึงนะฮะหลักปักประมาณ2 เมตร นะฮะ เข้าท่านะฮะนี่คือการปลูก
ไม่เห็นที่เหมือนในนาว่าเลย
ไม่เห็นที <laughs> อ่ะ ขออนุญาต น้องหนึ่งบรรยายได้ไหมฮะ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อไม่รู้เรื่องนะฮะอ่ะโอเคน้าชัยก็แล้วกัน
ขับรถเป็นอย่างเดียว
นะฮะโอเคนะฮะนี่คือการปลูกแตงกวาเราเนาะน้องหนึ่งเนาะ แตงกวาแตงท่อนเราหนักนะฮะนี่แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละฮะ เนี่ยดินเขาดินดำดีมากเห็นไหมฮะมีการซอยดินที่โคนล้วนซุยฟูน่าจะเป็นใส่ขี้ไก่ด้วยไหม ใส่ขี้ไก่ด้วยเห็นไหมมูลสัตว์อย่าคิดว่าคำว่าขี้นะฮะ ขี้ ขี้ <laughs> ขี้ดีนะฮะแต่ไม่ใช่ขี้เหนียวนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะ พอขึ้นเนี่ยเขาก็เดินเก็บตามช่องนี่แหละฮะนี่คือการปลูกแตงแบบบ้านๆนะฮะของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะสาวก็สวยนะฮะบนนี้โอ้โห สวยๆหลายท่านเลยฮะที่วิ่งผ่านหมู่บ้านมานะปกตินะชัยก็จะมานอนกินอยู่กันที่นี่แหละฮะเป็นเวลาถึง10 กว่าปีละ นะก็เป็นกันเองนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เจ้าเดียวกันนั่นแหละฮะแต่ก็ปลูกหลายอย่าง นะนี่ก็จะเป็นกระหล่ำปีนะฮะเห็นไหมฮะตีน้ำสปริงเกอร์วาง แบบตีฝอยด้านบนนะฮะ การปลูกก็ปลูกแบบไถนะฮะ ตีดินให้ละเอียดฟูดินฟูปรับปรุงดินก่อนนะฮะคืนธาตุดินให้ดินก่อนนะฮะแล้วก็เอาต้นกล้าไปจิ้ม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 แล้วก็ตีน้ำเหมือนน้ำฝนตกอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ30 กว่าวันแล้วนะฮะกระหล่ำนี้ นะฮะกอใหญ่กอโต นะฮะในพื้น แบบทำเกษตรแบบพื้นบ้านนะฮะ นี่ก็เรียกว่าลุยแบบ เขาเรียกว่าถ้าเป็นนักมวยก็มวยวัดกันเลยทีเดียวนะฮะประมาณนั้นนะฮะ แต่มันดูแล้วก็ผสมผสานกันไปหลายอย่างนะฮะก็ดีมาก นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนผสมไปด้วย นี่เห็นไหมฮะ ผู้ ชนะต่อการเกษตรต้องปลูกผสมผสานกันหลายอย่าง นะเห็นออกอาการแล้วนะฮะขาดน้ำนะฮะราก ไม่ค่อย ดูดซับสารอาหารใต้ดินนะฮะมันแรงเกินนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นเชื้อรานะฮะเชื้อราที่โคน นะเชื้อราที่โคนและ นะฮะ นานนะฮะเห็นไหมฮะ เชื้อรานะฮะ เชื้อราแล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือปัญหาของการเกษตรนะถ้าใครไม่มีใครมา บอกกล่าวก็เขาก็ไม่รู้เหมือนกันก็ปลูกไปแบบธรรมชาติกันไปธรรมดากันไป นะฮะได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะฮะจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยยอดอ่อนมันจะต้องแตกใบไม่แข็ง นะฮะ นี่ใบแข็ง รากไม่ค่อยเดิน นะฮะรากกับยอด บ่งบอก ถึง อายตนะภายในของพืช ถ้าเป็นคนก็ ผิวนะฮะด้านนอกลูกตา นะฮะอะไรพวกนี้มันบ่งบอกออกมาเลยนะฮะระบบข้างในเป็นยังไงมันก็ต้องออกมาเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าว่าเป็น คนนี้ก็ตาเหลืองก็แสดงว่าตับไม่ดีแล้วนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะถ้ารูปร่างอ้วนท้วนนะฮะเกินธาตุอย่างนชัยนะฮะแสดงว่านะฮะเบาหวานเริ่มมา ประมาณนั้น <laughs> ถ้าต้นพืชต้นนี้นะทุเรียนก็แสดงว่าเชื้อราเล่นราก นะเล่นระบบภายในนะฮะไม่แตกยอดแตกกิ่งออกมาแล้ว นะฮะระบบการไหลเวียนของสารอาหารนะฮะฟอสเฟต แมกนีเซียมโพแทสเซียมและก็แคลเซียมการไหลเวียนเหมือนเราแล้วฮะการไหลเวียนของโลหิตไม่ดีก็คือตับปอดไม่ดีหายใจไม่ดีนะฮะระบบความดันเกิดขึ้นทันทีเลยสังเกตได้ยังไงฮะสังเกตได้ถ้าเราฉี่ออกไป เหลืองนะฮะก็แสดงว่าระบบไตของเราไม่ดีนะฮะฟอกไม่ดีแล้วนะฮะก็เชื่อมโยงไปกับ ตับปอดไปนู่นเลยนะหัวใจสูบฉีดเลือดไม่ดีความดันเกิดขึ้น นะฮะพืชก็เช่นกันนะฮะฟอสฟอรัสโพแทสเซียมต้องสม่ำเสมอในการดูดซับนะฮะถ้ารากชำรุดหรือประการใดณตรงใดนะฮะมันก็จะทำให้การดูดซับธาตุอาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงยอดไม่ได้เต็มที่นั่นเองนะฮะ ยอดอ่อนมันก็ไม่แตกถูกไหมฮะนี่คือสัจธรรมของธรรมชาตินะฮะย้อนกลับไปนะวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลง นะฮะประมาณนั้นนะฮะจุดนี้แก้ไขไม่ยากนะฮะด้วยการ นะฮะ ซอยโคนให้ดีนะฮะเปิดหน้าดินก่อนให้ฆ่าแบคทีเรียต่างๆแล้วก็อัดยาเชื้อราเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีวิธีทำให้นะฮะก็จะทำให้รากพืชเนี่ยทำงานได้ปกตินะฮะเมื่อตับปอดถ้าเป็นคนตับปอดม้ามไตนะฮะหัวใจนะฮะระบบหายใจของเราดี นะฮะทานได้กินได้นอนหลับเดี๋ยวมันก็ดีเองพืชเหมือนกันนะฮะเขาไม่ใช่คนเขาอยู่เฉยๆ นะถ้าเราไม่ช่วยเขาก็ต้องตายนี่ออกอาการแล้วนะใบเล็กตกแล้วหัวตก ใบตก ใบตกนี่คือแสดงให้เห็นว่าเขาเศร้านะฮะ เขาเศร้าแล้วนะฮะเคยเห็นพืชใบเศร้าไหมฮะประมาณเที่ยงคืนหรือเที่ยงกว่าเที่ยงคืนกว่าเนี่ยกลางคืนลองส่ง ใบเขาดูเขาจะนอนหลับนะฮะ เขาจะนอนหลับตกใบตกหมดนะฮะเขานอนหลับได้นะฮะพืชนะฮะเหมือนกับคนเหมือนกันพอได้แสงตอนเช้าๆเขาก็จะได้มาปรุง อาหารของเขาต่อด้วยการยืมแสงถ้าว่าใบ นะฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะกรอบแข็งเนี่ยมันก็เหมือนหม้อข้าวของเขา นะฮะไม่สามารถที่จะดูดซับธาตุสารอาหารเข้าไปทางใบ เลี้ยงเข้าไปข้างในย้อนกลับไปให้ใหญ่โตแข็งแรงสมบูรณ์เขาเรียกย้อนสอนลง ย้อนสอนขึ้นมาทางผิว นะฮะเนี่ยผิวถ้าผิวช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยขอบเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเชื้อรานะฮะเหมือนทางใต้ที่เราเห็นไหมฮะต้องถาก นะไม่ได้เลยนะฮะ ต้องระวัง เดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะอัปเดต นะฮะตอนช่วง ที่แก้ไขปัญหาแล้วจะให้สวยเหมือนเดิม นะฮะอย่างไรเดี๋ยวน้าชัยจะค่อยมาถ่ายทำให้ดูนะฮะตอนนี้ก็ดูเป็นเพียงแค่คร่าวๆไปก่อนนะฮะ น้าชัยมีเทคนิคในการตรงนี้ทำให้ใบไม่ร่วง นะฮะใบจะแตกใหม่ทันทีเลยนะเนี่ยฮะอาการอย่างนี้แสดงว่า นะเขาเสียใจมากเลยร่วงแล้วฮะ พร้อมที่จะตาย <laughs> ที่เขาบอกปัญหาทุเรียนปลูกไปแล้วตายนั่นแหละฮะ นี่แหละเดี๋ยวน้าชัยจะบอกเคล็ดลับตรงนี้นะฮะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะทำอย่างไรถึงจะกลับคืนมาดีนะฮะเราก็จะดูบรรยากาศรอบๆช่วงเย็นๆโอ้โหสตอก็มารังออก ฝัก นะฮะพร้อมที่จะ เป็นฝักออกมาให้เราทาน นะฮะทุเรียนมะม่วงนะฮะทางนู้นก็เงาะ นะฮะทางนู้น นะฮะมะพร้าวโอ้โหครบสมบูรณ์แบบนะฮะกล้วยน้ำว้า นะฮะเห็นไหมฮะบวบ นะฮะ โอ้โหมีพร้อมกระหล่ำปลี เฮ้ย อาหารการกินสมบูรณ์เหลือเกินนะฮะบ้านนี้นะฮะถือว่าสุดยอดจริงๆในการวางแผนในการ เกษตรแบบมืออาชีพก็คือปลูกพืชล้มลุกคลุกคลานไปก่อน <laughs> ประมาณนั้นนะ แล้วก็ปลูกทุเรียนไป นะฮะ ในช่วงระหว่างนั้นนะฮะพอ ต้นทุเรียนออกผลนะฮะก็ได้เก็บผลผลิตตรงนี้ล่ม นะฮะเราก็ไม่ต้องเราก็กลายเป็นสวนทุเรียนไปเราก็แก่เฒ่าเราก็ได้กินทุเรียนนะฮะ ยาวไปไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปนี่คือการวางแผนที่ดี นะฮะในการทำเกษตรนี่คือนะชายอยากจะให้ทำเป็นแบบเนี้ย นะฮะทุกๆบ้านเลยนะฮะ ทุกๆบ้านเลยคือการวางแผนนะฮะเหนื่อยแค่นี้คนเราอายุไม่นานนะฮะเดี๋ยวไม่ต้องตายเราต้องวางแผนนะฮะ กล้วยน้ำว้าโอ้โหต้นเท่าตัวน้าชัยเลยนะฮะเครือก็น่าจะประมาณ10 กว่าหวีขึ้นแน่นอน เกือบ ตก15หวี13หวีกันเลยนะสังเกตเห็นนะฮะประมาณ13หวีน้าชัยเคยเห็นมาแล้วต้นกล้วย นะฮะไม่ใช่ธรรมดาต้นใหญ่ดินดี นะฮะดินดีมากๆก็มี มีมะละกอด้วยนะฮะมีบวบด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยร้านเขาทำดีมากเลย นะนี่ปลูกเสาวรสดีมากถ้าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวบวบมันก็จะขึ้นนี่นะฮะ ขึ้นมาแล้วลูกห้อยเดินเก็บหรือมะละนะฮะ ลูกห้อยเก็บนะฮะหรือ เขาเรียกอะไรนะมะละหวานนะฮะลูกห้อยอย่างนี้ยอดก็เก็บได้ เห็นไหมฮะ ประมาณนั้นไอ้นี่แถวนู้นบวบนะฮะแถวนี้น่าจะเป็นมะละหวาน นะแถวนี้มะละหวานนะฮะ นี่มะละหวานนี่คือหมายถึงว่ายอดเนี่ยเขาจะผัดได้ ผัดอร่อยนะฮะแล้วก็ออกลูกมาคล้ายๆลูกชมพู่ นะออกมาเนี่ย ห้อยนะฮะบนนี้เราก็เก็บลูก นะฮะ เขาเรียกว่ามะละหวานนะฮะผัดไข่อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากๆนะฮะ นี่คือมะละหวานโอ้โหหลายอย่างนะฮะสารพัดสารเพ นะฮะถือว่าคุ้มค่าในการทำการเกษตร และก็คุ้มค่าในการถ่ายทำที่ให้ทุกท่านได้เป็นตัวอย่าง อีกหนึ่งแปลงนะฮะของเกษตรนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วนะฮะสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะนำสิ่งดีๆให้กับทุกท่านได้เสมอ แล้วก็พบกับน้าชัยได้นะฮะทุกแทบทุกวันน้าชัยจะนะฮะ ติดตามน้าชัยก็แล้วกันนะฮะในเกษตรนอกฤดูนะฮะของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วของเรานะสิ่งที่ดีๆนะฮะจุดด้อยจุดดีจุดเสียน้าชัยจะมอบเอามาให้ดูเป็นภาพสดๆนะฮะไม่มีการเติมแต่งใดๆเลย นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆครับที่น้าชัยได้มอบให้กับทุกท่านได้ไปพิจารณาเพื่อเป็นหนทางที่เราจะคัดเลือกพืช ตามแนวทางของคุณพ่อนะฮะว่าเราจะคุ้มหรือไม่คุ้มในการที่เราทำการเกษตรในแปลงต่อไป นะฮะ อากาศเย็นสบายฮะ ช่วงนี้ เดี๋ยวเราพบกันแปลงต่อไปนะฮะ ว่าจะเปิดเพลงให้ฟังสักเพลงนะฮะ ก็พอดีสัญญาณมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราพบกันนะฮะในแปลงพรุ่งนี้นะครับ ของผลไม้ครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับวันนี้ครับ